สวัสดีค่ะ Welcome back to Miss Stone Channel นะคะ วันนี้แอนจี้มี Eyeshadow ใหม่ ที่แอนจี้อยากจะมาพูดถึง เป็นของ GOGOTALES นะคะ นี่ กล่องเป็นอย่างนี้ ก็คืออันเนี้ยแอนจี้ได้มาจาก thebeautrium.com เป็นกิจกรรมที่เขามีreviewing อะค่ะ แล้ววันนี้แอนจี้ได้สีมาเป็นสี 805 ก็คือหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ กับ 803 นะคะ วันนี้แอนจี้ได้ทำการแต่งไปให้ดูแล้วคร่าวๆฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าฝั่งขวาก็คือฝั่งนี้แอนจี้ได้แต่งด้วย palette 803 นะคะ ส่วนฝั่งซ้ายของแอนจี้ แอนจี้ได้แต่งด้วย 805 นะคะ 805 อยากจะบอกว่าไอ้ palette เนี้ยคือมันเกินความคาดของแอนจี้เลยอะคือแบบแอนจี้ชอบตรงนี้มากเลยอะที่เขาจะมีแบบ shimmer topper อะไร glitter topper เนี่ย แบบเฮ้ยสีมันละมุนสวยมากๆแบบโอ้โหแบบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแบบปกติอะพวก glitter ที่เป็น paste อย่างเงี้ยมันจะติดตาเรายากอะบางทีพอเราถูๆไปใช่ไหมแล้วพอเราจะเอามาแตะแตะแตะบนตา มันจะติดอยู่บนนิ้วอะแต่อันนี้แบบไม่มีปัญหาอะไรอย่างนั้นเลย แล้วก็ข้อดีของ palette นี้ทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันมีอยู่ตรงที่ว่าไอตัวนี้เลยก็คือ pan ที่ใหญ่กว่าที่เอาไว้เป็น transition shade อะค่ะ คือปกติอะคนเราอะพอใช้ eyeshadow palette ไป แล้วมันก็จะมีสีที่เราใช้ประจำเอาไว้แบบเอาไว้ build up ใช่ไหมเป็นแบบสีแรกที่เราแบบยังไงคือคนก็ไม่ค่อยเห็นหรอก แต่ว่าเราใช้เพื่อแบบการ blend สีอื่น on top อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเขาให้มาเป็น double size pan เลยก็ถือว่าดีเลยทีเดียว คือ palette เนี้ยมันมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 สีด้วยกัน 8 สีต่อ palette นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ ราคาเขาอยู่ที่ 279 บาท ก็ถือว่า not bad เลย คือแบบ very very good like reasonable price แบบถูกและดีอะ่ะ แอนจี้คิดว่ามันถูกและดี แล้วตอนนี้ก็เพิ่งจะเข้าที่ Beautrium เลยทีเดียว สามารถไปดูกันได้ที่ thebeautrium.com นะคะ อันนี้คือแบบ โอเคอะคือเกินความคาดคิดของแอนจี้ไปเลยอ่ะ ดีเวอร์เนี่ยเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆ แล้วช่วงนี้แอนจี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ พอใช้ eyeshadow palette อะแอนจี้จะชอบเอา shimmer ที่สีอ่อนที่สุดหรืออะไรอะมาเป็น highlighter ด้วยอะ803 แล้วกัน work อะ คือแบบ พาเลตนี้คือเราซื้อมาแล้วแต่ว่าคุณจะชอบ สีแบบในโทนไหน แบบมันจะเป็นแบบ everyday look ก็ได้หรือว่าเราจะแบบ อยากให้มันแบบพุ่งๆอ่ะแบบเดินเข้าไปแล้วคนก็เห็นความ glittery shiny ของมันนะ ชอบอ่ะ แล้ววันนี้แอนจี้ได้มีการทำ live swatch ให้ดูด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งตากันเลยดีกว่า แอนจี้คิดว่าทั้งสองพาเลตเนี่ยเหมาะมากๆกับสายฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างเงี้ย คือใครที่ชอบ glitter ใครที่ชอบหวานๆแต่ว่าแบบ ชอบให้มันวิ้งวิ้งอ่ะ คือน่าจะชอบอะนะ ข้อเสียอย่างเดียวก็คือเขาไม่มี mirror ใช่ไหมแต่ว่าสำหรับแอนจี้อ่ะแอนจี้ไม่ serious เพราะปกติแล้วอะพอเดินทางหรือพออยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยยังไงเราก็มีกระจกอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็จะชอบใช้กระจกไซส์ใหญ่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสกับมันเท่าไหร่สำหรับราคา 279 บาทเนี่ย ถือว่าคุ้มคุ้มมาก ๆ คือแนะนำเลยนะ อย่าลืมไป check it out ที่ thebeautrium.com นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวแอนจี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนจี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ Thank you for watching Miss Stone Channel and I'll see you again next time. Bye!